พูดไม่เป็น
แนะนำตัว แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ชนะพัฒน์แสงประเสริฐ
ชื่อเล่น พูดดังๆ
ฮะ
ชื่อเล่น ชื่ออะไร พูดดังๆหน่อย
พูดไม่เป็น
ถามว่าชื่อเล่นชื่ออะไร
พูดไม่เป็น
เอ้า ไม่ได้พูดไม่เป็น ถามว่าชื่อเล่นชื่ออะไร
เออ
ชื่ออะไรคะ
รถใส
เออ ชื่อแก้มใส ตอนนี้แก้มใสทำอะไรอยู่
นั่งคุย
นั่งคุยกับใคร
กับกล้อง
กับกล้อง <laughs> อืม
เมื่อกี้นั่งคุยกับแมวอยู่
นี่ไงแมวชื่ออะไรคะ
ชื่อฟิต
แมวหลับอยู่ งง งง
มองกระจกลูกใส่มองกระจก
พี่ชายเหมือนอาแปะขายนี่ไง ขายก๋วยเตี๋ยว อืม บายบายท่านผู้ชม
บ๊ายบายท่านผู้ชมค่ะ
บายบาย